สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราก็ไปถ่ายต้นข้าวในท้องนามาฝากทุกๆคนค่ะ ก็จะมีดอกหญ้านะคะ อยู่ในท้องนาด้วยค่ะ แล้วก็ถ่ายภาพใกล้ๆนะคะ ใบข้าวสีเขียวสวยงามค่ะ สดชื่นนะคะ มองแล้วก็เย็นตาเย็นใจสบายตาดีค่ะ สีเขียวของต้นข้าวนะคะ ใบข้าวค่ะ ในท้องทุ่งนะคะ เราก็เก็บบรรยากาศสวยๆ ภาพสวยๆ มาฝากค่ะ เราก็จะแพลนกล้องไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆถ่ายไปเรื่อยๆค่ะเนี่ยค่ะ เพื่อให้ภาพมันดู smooth สวยงามค่ะ เป็นวิวท้องทุ่งมองไปแล้วก็เขียวขจีค่ะ ก็จะมีลมพัดเบาๆนะคะ ใบข้าวก็จะไหวนิดๆค่ะ มองไปก็จะมีท้องฟ้าสีฟ้าอ่อนปนกับสีขาวนิดๆนะคะ มองดูก็สวยงามค่ะ ตัดกับสีเขียวอ่อนของท้องทุ่งนาข้าวนะคะ ก็เป็นภาพบรรยากาศที่มองแล้วก็สดชื่นสวยงามค่ะ
I have secrets and I have demons, and I wish that I could walk away and leave them. 'Cause I have stories and I have visions. I come falling in the water off the deep end. 'Cause you're my great escape. You're the one for me. There's no one quite like you. 'Cause you love me, love me, love me. You're the only, only, only one who breaks my walls. Don't let us see it all. 'Cause you love me, love me, love me. You're the only, only, only one who breaks my walls. Don't let us see it.